اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับ ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เราถือศีลอดมาถือว่าอยู่ในช่วงสุดท้ายนะของเดือนรอมฎอนแล้วนั่นเองและเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเตือนตัวผมเองด้วยและก็ย้ำกับท่านผู้ชมนะครับในช่วงเวลาที่เหลือเราควรที่จะเร่งรีบกันในการทำอิบาดะห์ในช่วงของเดือนรอมฎอนครับและการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนก็เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องช่วยเหลือครับและในช่วงห่วงใยด้วยใจรักเราจะไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้ทีมงานของเราได้พาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนมุสลิมวิทยาคารคลองสิบเก้าบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เรามาเยี่ยมเยียนโต๊ะโสมหัดเย็นใจหญิงชราวัยเก้าสิบห้าปีซึ่งอาศัยอยู่กับลูกสาวสองคนซึ่งวันนี้ลูกสาวของโต๊ะโสมคือนางสาวคอดิยะหัดเย็นใจเป็นผู้มารับสกาดแทนคุณคอดิยะเล่าให้เราฟังว่าโต๊ะโสมมีโรคประจำตัวคือโรคชราและมีอาการจุกในท้องบ่อยๆทำให้ต้องมีคนอยู่ดูแลตลอดเวลาซึ่งเธอและน้องสาวคอยดูแลและช่วยเหลือแม่มาโดยตลอด
เป็นแน่นแน่นในท้องอ่ะโรคโรคที่ชอบลมขึ้นมากๆเลยอ่ะ
โรคคนแก่ เหมือนกับเหมือนกับโรคคนแก่นะนะ
ค่ะแบบแบบแบบอ่อนคือเหมือนแกจะจุกอยู่ตลอดเวลาแกจะจุกอยู่ตลอดเวลาจะต้องคนดูอยู่ตลอดเวลา
เออ เออก็ ก็ได้นะฮะอายุ อายุเก้า
ลูกสาวที่อยู่ด้วยกันก็ก็ไม่มีรายได้เขาก็ เป็นม่ายด้วยกันนี่ก็เป็นม่าย <laughs> นี่ก็ไม่มีรายได้ทั้งนั้นนะคะ
เอ่อโตโตโซมนี่มีลูกกี่คนครับ
อยู่กันสองคน
เอ่อ
น้องสาวน้องสาวอะค่ะ
กับคนดูแล อ่าโตโซมก็เอ่อมีคนดูแลเป็นน้องสาวนะฮะ
ค่ะเป็นน้องสาวค่ะ
ส่วนทั้งเจ็ดคนทั้งหกคนนี่ก็ไปมีครอบครัวแยกย้ายกันไปหมด
เออเขาก็แยกย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดค่ะ
ท่านด้วยคุณคอดิยานี่ก็
คุณมีครอบครัวแต่ก็อยู่ติดติดกับแม่ค่ะอยู่อยู่อยู่ติดค่ะอยู่คอยดูแลด้วยกันกับน้องสาวนี่แหละครั้งอ่ะเป็นบางบางครั้งอ่ะค่ะ
มีครอบครัว อยู่ติดกันก็คอยดูแลเหมือนกันนะครับคอยดูแล
ได้ได้ค่ะยังยังได้ยังยังรู้ค่ะยังมีสติอ่ะยังยังค่ะค่ะ
อ่า อ่า ก็พวกเราก็จะช่วยขอดุอาให้นะครับ
ค่ะเช่นกันค่ะ
แต่ ทุกทุกอย่างนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่เราด้วยต้องทำอามานิบาดานะฮะ
ค่ะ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 
แล้วก็ขอดุอา
ค่ะ
อ่ากับองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับผมแล้วเราก็พวกเราก็จะช่วยดุอาให้กับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็จะช่วยดูอาให้ทุกคนด้วยค่ะ
ทุกๆคนนะครับ ครับ
แต่เธอก็ไม่สามารถช่วยเหลือแม่ได้มากนัก เพราะเธอเองก็ไม่มีงานทำ ส่วนรายได้มาจากบัตรผู้สูงอายุและบัตรคนพิการของโตโสม ซึ่งรายได้ส่วนนี้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย แต่ทางครอบครัวเองก็ไม่ละทิ้งการทำอามันอิบาดะห์ขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีริสกีและมีสุขภาพที่แข็งแรง ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนสกาดพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยังชีพให้กับโตโสมหัดเย็นใจเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ในช่วงวันละหะดีษนะครับท่านอาจารย์สมานก้อพิทักษ์นะครับก็ยังอยู่กับเราเพื่อที่จะนำความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องในรอมฎอนนั้นมาบอกกล่าวเราเพื่อนำสู่การปฏิบัติท่านอาจารย์พร้อมแล้วครับที่จะพบกับเราในช่วงนี้ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين พี่น้อง ในเดือนรอมฎอนนี้ เราจำเป็นที่จะต้องหักห้าม อารมณ์ปรารถนาของเรากันอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าอารมณ์ปรารถนานั้นจะเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตก็ตามทั้งนี้ เพื่อที่เรานั้นจะได้ทำตัวให้ ใกล้ชิดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด และเพื่อที่ อารมณ์ปรารถนาของเราจะได้เปลี่ยนไปสู่ความรักต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ตัวเราเองนั้นมีความยินดี ที่จะสลัด สิ่งที่เป็นความปรารถนาที่ไม่ดีออกไปจากร่างกายของเรา ใครก็ตาม ที่ต้องการ ที่จะสำรวมสติ หรือใครก็ตามที่ต้องการที่จะทำให้จิตใจของตัวเองนั้นขมักเขม้นหมกมุ่น และแน่วแน่อยู่กับการ รักต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยุติจากธุรกิจธุรกรรมต่างๆและในเวลาเดียวกัน ก็นึกคิดและก็ห่วงใย ที่จะให้ได้มาซึ่งความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ได้มาซึ่งความใกล้ชิดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้คือจุดมุ่งหมายของการอิอติกาฟ กล่าวกันว่า คนที่จะ เก็บตัวอยู่ที่มัสยิด และขยันหมั่นเพียร ในการทำอามัลอิบาดะห์ ในมัสยิดนั้นก็คือผู้ที่จะต้องเป็นคนอิอติกาฟ การทำอิอติกาฟนั้น เป็นแนวทางของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่พระองค์จะกระทำใน เดือนรอมฎอน และเดือนอื่นๆของปีด้วย ซึ่งก็มีหลักฐานหะดีษที่บ่งบอกว่า ท่านศาสดานั้น ท่านได้ทำการอิอติกาฟ ในช่วงของสิบวันหลังของเดือนชะวาล อีกเดือนหนึ่งด้วย การทำอิอติกาฟที่ประเสริฐที่สุดก็คือการทำอิอติกาฟในช่วงของสิบวันหลังของเดือนรอมฎอน ดังมีรายงานหะดีษ อัลอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันกอลกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะอ์ตะกิฟุฟีกุลลิรอมฎอนอะชะเราะตะอัยยามินฟะลัมมากานัลอามุลลซีกุบิฎฟีฮิ อิอ์ตะกะฟะอิชรีนะเยามัน รอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น พระองค์ได้ทำการอิอ์ติกาฟ ในทุกเดือนรอมฎอนเป็นเวลาสิบวัน และต่อมาในปีที่พระองค์ได้ถึงการวะฟาตกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ปีนั้นท่านจะทำการอิอ์ติกาฟเป็นเวลายี่สิบวัน รายงานหะดีษโดยบุคอรีและมุสลิม การอิอ์ติกาฟ จะเป็นการเพาะบ่มและขัดเกลา อยู่ภายในบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นไอ ของการทำอามัลอิบาดะห์และการภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์ดับภายในมัสยิดอันเงียบสงบ พี่น้องมุสลิมทุกคน สามารถที่จะฝึกจิตใจที่เตลิดเปิดเปิงของตนนั้นให้กลับคืนมา ด้วยการขัดเกลา กับการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆ ทั้งการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และการขอดุอาอภัยโทษจากพระองค์ การเอติกาฟถูกบัญญัติขึ้นมาเพื่อที่ให้จิตใจของเรานั้นสงบ เพื่อให้จิตใจของเรานั้นได้ถูกขัดเกลาให้สะอาดบริสุทธิ์ และเพื่อที่จะสลัดทิ้งอารมณ์ความปรารถนาที่เร่าร้อนต่างๆ การเอติกาฟคือการที่บุคคลคนหนึ่ง พยายามที่จะเก็บตัวอยู่ในมัสยิดอย่างสงบ ตามวิธีการที่หลักการศาสนาได้กำหนดไว้ เป้าหมายสำคัญ ของการอิอ์ติกาฟในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ก็คือการปลีกตัวออกจากภารกิจ และปลีกตัวออกจากครอบครัวที่มีธุรกรรมอย่างมากมาย ไปสู่การแสวงหาความบริสุทธิ์ ความสบายใจของจิตใจ ความสบายใจของจิตวิญญาณ และเป็นการเสริมสร้างพลังและศักยภาพเพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตอย่างราบรื่นและดียิ่งขึ้น การเอติกาฟเพื่อเป็นการแสวงหาคืนไลละตุลกอดในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน การอิติกาฟนั้นเป็นแนวทางและเป็นวิถีชีวิตของท่านศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระองค์นั้นไม่เคยละทิ้งการอิติกาฟเลยตั้งแต่ท่านเริ่มอพยพจากมหานครมักกะห์สู่นครมะดีนะห์ ท่านอิติกาฟในทุกปี จวบจนกระทั่งท่านเสียชีวิต ดีใจครับ ที่ได้เห็นพี่น้องมุสลิมของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออก ให้ความสำคัญ และให้การตอบรับกับการบ่มเพาะจิตใจด้วยกับการอิอ์ติกาฟ เดือนรอมฎอนไม่ได้เป็นเดือนที่สอนให้เรานั้นรู้จักการ อดกินอดดื่มอดบริโภคหรือเสพสม แต่เดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนแห่งความประเสริฐนี้ พระองค์อัลลอฮ์นั้นกำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับบ่าวของพระองค์นั้น ได้แสดงความใกล้ชิดแสดงความภักดีต่อพระองค์ด้วยกับการเอียติกาฟ เราทราบกันดีครับเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึง ประตูสวรรค์จะเปิด ประตูนรกจะถูกปิด และเหล่าชัยฏอนมารร้ายจะถูกล่ามโซ่ สิ่งนี้คือ คือการเชื้อเชิญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะให้มวลมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ได้เข้าเฝ้า ดุอาวิงวอนขอ เพื่อที่จะได้รับความเมตตาจากพระองค์ในเดือนรอมฎอนโดยไม่มีขีดจำกัด หวังว่าทุกท่านนั้นคงจะ ตอบรับ ให้ความสำคัญ กับการเอติกาฟในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนในปีนี้ครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับ การสวมหน้ากากอนามัย ใส่ใจการล้างมือ ถือระยะห่าง เดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนมีความสำคัญอย่างไร ไลลาตุลกอดรีนั้นเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร และหากพบกับคืนไลลาตุลกอดเราควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ติดตามได้ในหน้าต่างกอท ท่านผู้ชมครับในขณะที่เรากำลังทำรายการอยู่นี้นะครับเราอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งเป็นเดือนที่สำคัญของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับ และส่วนที่สำคัญนะครับเรามักจะไปเน้นกันในช่วงสิบวันสุดท้ายของรอมฎอนเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราเลยอยากที่จะมาคุยประเด็นต่างๆรวมถึงความสำคัญนะฮะในช่วงท้ายของรอมฎอนด้วยซึ่งผู้ที่ ร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในขณะที่ท่าน เป็นประธานผู้ทรงคุณวุฒินะครับจุฬาราชมนตรีท่านอยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์อรุณบุญชมครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับอย่างที่ผมเกริ่นนำเมื่อสักครู่นะครับรอมฎอนเป็นเดือนอันประเสริฐเนี่ยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายๆโค้งสุดท้ายของรอมฎอนเนี่ย อาจารย์ฮะอยากให้อาจารย์ได้อธิบายสักนิดหนึ่งว่า รอมฎอนที่แบ่งเป็นสามช่วงเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะอยู่ในช่วงสุดท้ายและมีความสำคัญยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับก็มี หะดีษบทหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในขั้นเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับ
อืม
แต่ก็เป็นที่ยอมรับกันของบรรดานักวิชาการทั้งหลายที่ได้กล่าวว่า
ครับ
รอมฎอนนั้นอัวลุฮูเราะห์มะตุน
อืม
วะเอาซะตุฮูมัฆฟิเราะตุนวะอาคิรุฮูอิตกุมมินันนาร์
อืม
ซึ่งก็ก็จะแบ่งรอมฎอนนี่ออกเป็นสามช่วง
ครับ
นะครับช่วงแรกของรอมฎอนเราก็อาจจะหมายถึงสิบวันแรกนั้นเนี่ยเป็นความ โปรดปรานเป็นความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์
ครับ
ที่จะประทานมอบให้แก่บ่าวของพระองค์ และช่วงที่สองนั้นก็เป็นการให้อภัย
อืม
การให้อภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่บ่าวของพระองค์
ครับ
และช่วงสุดท้ายเนี่ยก็เป็นช่วงที่มีความสำคัญ
อือฮึ
เพราะว่า ในหะดีษนั้นจะบอกว่าอิตกุมมินันนาร์
อือฮึ
เป็นช่วงของการปลดปล่อยให้พ้นจากไฟนรก
อาจารย์ฮะอันนี้เราเข้าใจง่ายเลยนะที่อาจารย์อธิบายให้เราเห็นภาพ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของรอมฎอนแล้วล่ะและเรามักจะเน้นกันในช่วงสิบวันสุดท้าย
ครับ
สิบวันสุดท้ายเนี่ยนะฮะอาจารย์ฮะมีความสำคัญอย่างไรครับตรงนี้อาจารย์จะให้อาจารย์อธิบายสักนิดหนึ่งแล้วนบีเนี่ย
ครับ ครับ สิบวันสุดท้ายเนี่ยถ้าเราจะเปรียบเหมือนกับนักกีฬาที่เข้าสู่สนามการแข่งขัน
ครับ อืมครับ
นะครับของรอมฎอนเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ
ครับ
ช่วงชิงเก็บเกี่ยวความดีกันให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืมครับ
ถ้าเป็นนักกีฬาสมมติว่าเป็นการแข่งวิ่งมาราธอน
ครับ
ตอนที่จะเข้าเส้นชัยเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้เข้ามาในสนามหรือว่าอยู่นอกสนามก็ตามเขาก็จะมีการรัวระฆัง
อ๋อฮะ
นะครับหรือว่าตีกระดิ่งให้ให้นักกีฬารู้ตัวว่า อ่าคุณกำลังจะเข้าเส้นชัยอีกไม่นานแล้วนะ
อืม
อ่ามีกำลังเท่าไหร่ก็ พยายามทุ่มเทพละกำลังทั้งหมดที่มีเนี่ย
ครับ
เพื่อให้เข้าสู่เส้นชัยให้ได้นะครับอันนั้นเราถ้าเราเปรียบว่ามันเหมือนกับการ
อืม
วิ่งแข่งกีฬานะครับ
ครับ
ทีนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านก็ทำเป็นแบบอย่างไว้
ครับ
ซึ่งอาจจะ เป็นการทำความดีเป็นพิเศษ
อืม
มากกว่าในช่วงอื่น นะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นได้จากหะดีษบทหนึ่งที่ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ท่านได้กล่าวรายงานเอาไว้นะครับว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อเข้าสู่ ช่วงสิบวันสุดท้ายของรอมฎอน
ครับ
ท่านจะขมักเขม้นเอาจริงเอาจังและท่านก็จะทำให้กลางคืนของรอมฎอนนั้นเนี่ย มีชีวิตชีวา
อ๋อครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านก็จะปลุกคนในครอบครัวของท่านให้ขึ้นมาทำความดีกันด้วยในช่วงของสิบวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ครับอืม
นั่นก็เป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีเราก็จะเห็นได้ว่าการทำความดีนั้นเนี่ย
ครับผม
ช่วงเวลาก็มีความสำคัญ
อืม
นะครับอย่างช่วงสุดท้ายนี่ก็มีความสำคัญที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็จะขมักเขม้น
ครับ
ทำความดีมากเป็นพิเศษ
อืม
นะครับและพร้อมกันนั้นท่านก็ทำให้กลางคืนมีชีวิตชีวา โดยการละหมาดโดยการทำอิบาดะห์ทำความดี
ครับ
ด้านต่างๆนะครับ และปลุกครอบครัวด้วยคือท่านไม่ได้ทำคนเดียว นะครับก็ควรจะให้ครอบครัวของท่านเนี่ย
อ๋อฮะ ครับ
ได้รับสิ่งที่ดีงามในช่วงสิบวันสุดท้ายของรอมฎอนด้วยนะครับ
ครับผมฮะไม่ว่าจะเป็นการปลุกขึ้นมาละหมาดร่วมกันหรือแม้แต่การอ่านอัลกุรอานการซิกเกตการซิกรุลลอฮ์
ครับ
ใช่ไหมฮะผมก็ผมเข้าใจอย่างนั้นถูกไหมอาจารย์
ครับ ถูกถูกต้องแล้วครับ
ครับผมฮะ
คือการทำความดีในช่วง ของรอมฎอนก็มีหลายอย่างอย่างที่อาจารย์ได้ได้กล่าวมานะครับ
ครับ ฮะ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการอ่านกุรอานเรื่องของการซิกรุลลอฮ์
อืม
การกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความดีงามที่เราเก็บเกี่ยวเอาไว้
ครับ ครับ
นะครับในช่วง
ครับผม
วันอันประเสริฐทั้งสิบวันสุดท้ายนี้นะครับ
ครับผมฮะอาจารย์ฮะผมพูดถึงสิบวันสุดท้ายเท่าที่ผมทราบ ท่านนบีนะครับก็ส่งเสริมให้มีการอิอติกาฟนะครับแต่ในภาวะปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมุติว่า
ครับ
เราไม่สามารถไปอิอติกาฟด้วยเงื่อนไข นะบางอย่างหรืออาจจะเป็นด้วยเงื่อนไขของโรคระบาดก็ตามเนี่ยอาจารย์ อย่างเนี้ยมันมันยังไงฮะถือว่าเราปฏิบัติบกพร่องไหมอาจารย์อย่างเงี้ย
ครับ เอ่อก็คือก็ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อบกพร่องเนื่องจากว่ามันมีเหตุจำเป็น
อืม อ๋อครับ
นะครับที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะไป เยติกาฟที่มัสยิดได้
อืม
นะครับ แต่ในในมุมมองของผมเนี่ยก็เห็นว่าน่าจะทำได้นะครับเพราะว่า
ครับผม
มัสยิดเนี่ยบางแห่งก็อาจจะมีความกว้างขวางพอสมควรนะครับ
ครับอืม
และเราก็มีการเว้นระยะห่างมีการตรวจ
ครับ
คัดกรอง นะครับเพื่อให้คนเข้าไปอยู่ในมัสยิดในจำนวนที่ไม่มากนัก
ครับ ครับผมฮะ
นะครับให้พอเหมาะสมกับสถานที่เนี่ย
อืม
ก็สามารถที่จะทำได้อยู่
ครับ
เพราะการอิอติกาฟเนี่ยมันเป็นการเข้าไปอยู่ในมัสยิด
อืม
นะครับและก็ทำได้เฉพาะ สถานที่ที่เป็นมัสยิดเท่านั้น
อืมครับ
นะครับเราจะอิอติกาฟที่บ้านเราเนี่ยก็ไม่เรียกว่าเป็นการอิอติกาฟ
อ๋อครับผม
เพราะการอิอติกาฟมีเงื่อนไขว่าต้องทำที่มัสยิด
ที่มัสยิดเท่านั้น
ทีนี้ไปอยู่เพื่ออะไรไปอยู่เพื่อทำความดี
ครับ
นะครับไปอยู่เพื่อทำการละหมาดไปอยู่เพื่ออ่านกุรอานไปอยู่เพื่อการซิกรุลลอฮ์เพื่อการขอดุอาอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม ครับ อืม
แล้วก็ทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสงบนะครับ
ฮะครับผมฮะก็อินชาอัลลอฮ์ฮะก็อยากให้เราได้มีโอกาสทำความดีกันเต็มที่ทุกคนในรอมฎอนอาจารย์ฮะเมื่อพูดถึงรอมฎอนนะฮะเราก็จะต้องพูดถึงหรือกล่าวถึงหรืออยากจะพบคือไลลาตุลกอดอาจารย์นะฮะ
ครับ ครับ
คือไลลาตุลกอดเนี่ยนะครับมีความสำคัญอย่างไรเนี่ยนะครับเราก็คงจะทราบกันเบื้องต้นแล้วแต่นี่ปัญหาว่าเราจะรอแต่ไลลาตุลกอดอย่างเดียวเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนอาจารย์อันนี้อาจารย์แนะนำว่ามันมันควรจะต้องยังไงอ่ะคงเจอแน่นอนอ่ะสักวันหนึ่ง
ครับ ครับ ก็คือ ไลลาตุลกอดเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็ได้กล่าวไว้นะครับ
ครับ
พวกท่านจงเฝ้าระวัง หาคืนไลลาตุลกอด
ครับ อืม
ในช่วงสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคืนที่มีตัวเลขเป็นจำนวนคี่
อืม อ๋อครับ
นะครับเช่นคืนที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามยี่สิบห้า
อืม ครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า
ครับ
นะครับก็อันนั้นก็จะแคบเข้ามา
อืม
แต่ว่าเพื่อให้ชัวร์แน่ๆเลยเนี่ยนะครับก็คือ
ห้า ให้
เราทำความดีทุกวันทุกคืน
ห้า ครับ
นะครับของเดือนรอมฎอนเนี่ยไม่พลาดแน่
อ่า
อ่าทุกคืนเนี่ยเราก็พยายามทำให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่า ความดีในคืนไลลาตุลกอดแค่หนึ่งคืนเนี่ย จะเท่ากับ
อืม
หนึ่งพัน เดือน แปดสิบสาม ปีกับอีกสี่เดือน
อัลฮัมดุลิลลาห์
นะครับโดยประมาณ
อืม
นะครับนั่นก็เป็นการตอบแทนที่งดงามทีนี้ทำอย่างไรที่จะให้พบแน่
ครับ ห้า
อย่างที่ท่านอาจารย์ถามมาก็คือว่าทำทุกคืนนั่นแหละครับ
ฮะ ห้า
เราทำทำทำบริจาคเพื่อการกุศลได้ทุกคืนจะคืนละมากจะน้อยก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเราที่มี
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ครับเพราะนั้นก็คืออ่าอย่างที่อาจารย์แนะนำคือทำทุกคืนทุกวันให้สม่ำเสมอ นะฮะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามต้องเจอแน่ภายในยี่สิบเก้าหรือสามสิบวันเนี่ย
ครับ ครับ ต้องเจอแน่ครับ
นะฮะต้องเจอแน่นอนเลยอาจารย์อาจารย์ฮะในช่วงสุดท้ายนะฮะอยากให้อาจารย์ได้ฝากนะฮะข้อคิดนะฮะในเดือนรอมฎอนเอาไว้ในช่วงนี้ครับอาจารย์ฮะ
ครับ ครับ ครับรอมฎอนแล้วก็เปรียบเสมือนแขกที่เข้ามา มาพำนักอยู่กับเราเป็นเวลาหนึ่งเดือน
อืม
นะครับเขามาเราก็ต้อนรับเขา
อืม
แต่ทำอย่างไรจะให้แขกเนี่ยได้มีความประทับใจ และก็มีความรู้สึกว่าเราได้ให้การต้อนรับเขาอย่างสมเกียรตินะครับเราก็ต้องทราบว่ารอมฎอนเนี่ยก็คือเดือนแห่งการถือศีลอดเราก็ต้องถือศีลอด
อืม
ด้วย กายนะครับด้วยจิตใจของเรานั่นหมายความว่าเราจะต้องงดเว้นจากการกินการดื่มการมีเพศสัมพันธ์และงดเว้นจากการทำบาปด้วย
อืม
นะครับเราอ่านอัลกุรอาน เรามีการซิกเกตต่ออัลลอฮ์เรามีการบริจาคทาน นะครับ และก็เฝ้าคอยระวังคืนไลลาตุลกอดร์
ครับ
และในช่วงสิบวันสุดท้ายเนี่ยก็ให้เราเร่ง ทำความดีให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับผมครับเอาครับอัลฮัมดุลิลละห์นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยไว้เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลความรู้กับเราในรายการขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าสิบวันสุดท้ายที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงนั้นมีความสำคัญมากนะครับรวมถึงคืนไลลาตุลกอดนะที่เราทุกคนนะครับแสวงหาและอยากได้สัมผัสกับคืนไลลาตุลกอดนั่นเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเราควรที่จะต้องเริ่มทำทุกคืนนะครับด้วยความเข้มแข็ง เชื่อว่าเราจะเจอกับคืนไลลาตุลกอดที่เราประสงค์ครับนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามกนกและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนเราถ้าหากว่าคิดจะทำสิ่งใดตามใจตัวเองแล้วแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาแล้วเราได้ห้ามจิตใจของเราไม่ให้ปฏิบัติสิ่งนั้นถือว่าเป็นความยำเกรงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงถ้าท่านละทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่อยำเกรงต่ออัลลอฮ์แน่นอนยิ่งพระองค์อัลลอฮ์จักทรงทดแทนสิ่งซึ่งดีมากกว่าให้แก่ท่านบันทึกโดยอามัด
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل عيد.